ไหมคะว่าการพูดสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราได้
เชื่อไหมครับว่าตัวเราสามารถพัฒนาการพูดได้
เชื่อไหมคะว่าการพูดทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้
ครูเชื่อว่าฝันของเด็กๆแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งนั่นก็เป็นหน้าที่ของครูที่จะช่วยกันค้นหาพัฒนาแล้วก็ฝึกด้านการพูดเพื่อให้เราทุกคนไปถึงเป้าหมายของเราได้ค่ะ
ฝันของใครจะไปได้ไกลสุด ติดตามได้ในรายการ The Speech ทุกวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่องหมายเลขสี่ เอ แอล ที วี
แม่หนูติดแล้ว ดีใจค่ะ
ขี้เขินนิดนึง วันนี้ผมอยากเป็นแบบเนี้ยผมก็จะเอาให้สุดในวันเนี้ย
ถ้าแพ้แล้วก็คือจบ ชนะก็คือจบ
ความสำเร็จสำหรับผมคือความสุขครับ
ติดตามฝึกพูดไปกับพวกเราได้ในรายการ
The Speech ทุกวันเสาร์
เวลา แปดโมงครึ่ง
ทางช่อง เอ แอล ที วี
หมายเลขสี่
เริ่ม สี่ กรกฎาคมนี้ค่ะ